สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าจุดเก้า จะมานำเสนอละครสะท้อนปัญหายาเสพติดเรื่องฟอยหลงผิด ตัวละครนะคะ ดิฉันนางสาววานิมนต์ดิเรกอุดมศักดิ์แสดงเป็นผู้บรรยายและบทคนส่งยาค่ะ
ดิฉันนางสาวมณีรัตน์ฤทธิ์ชัยโรจน์แสดงเป็นตัวต้นเหตุของเรื่องค่ะ
ดิฉันนางสาวอลิสาแสดงเป็นเพื่อนฟอยค่ะ
ดิฉันนางสาวจุฑารัตน์แสดงเป็นลูกภรรยาน้อยค่ะ
ดิฉันนางสาวสรัญญาแสดงเป็นแม่ฟอยค่ะ
ดิฉันนางสาวชุติพัฒน์แสดงเป็นตำรวจค่ะ
ชื่อนางสาวภัทรานิชาเดชชัยกุลแสดงเป็นตำรวจเบอร์สองค่ะ
เยือนสิริแสดงเป็นคนซื้อยาค่ะ
ดิฉันนางสาวพรธิราอาภุริกุลแสดงเป็นสารวัตรนักเรียนค่ะ
ดิฉันทิพยาดาอยู่สบายแสดงเป็นสารวัตรนักเรียนค่ะ
ดิฉันจิรภาสุวรรณเสนีแสดงเป็นสมาชิกชมรมศาสนาของโรงเรียนค่ะ
ชื่อจีรัตน์ ลิเอกวันเจริญ รับบทเป็นสมาชิกชมรมศาสนาของโรงเรียน
ชื่อสุวภาทัศนารับบทเป็นพ่อค่ะ
ชื่อพิชยาภาสุมารุรับบทเป็นเมียน้อยค่ะ
ชื่อทวรัตน์ไพธีรเสถียรรับบทเป็นหัวหน้าแก๊งค้ายาค่ะ
เนี่ยเธอดูแลลูกบ้างสิอยากให้ลูกเป็นเด็กมีปัญหาหรือไง
โอ๊ยน่ารำคาญอ่ะ ฉันก็บอกแล้วไงว่าฟอยอ่ะเป็นลูกเธอนะ คุณไม่คิดว่า คุณไม่คิดว่าฟอยเป็นลูกคุณหรือไงเราฉันน่ะคุณคิดว่าฉันมีชู้หรือไง
ก็ใช่สิดูหน้าฟอยสิไม่เห็นจะเหมือนฉันเลย ฉันมีใหม่แล้ว เธอเอาลูกไปเลี้ยงด้วยละกัน
ไม่ได้หรอก ถ้าคุณอยากให้ฉันเซ็นใบหย่านะ คุณก็ต้องเอาลูกไปเลี้ยง ไม่งั้นฉันไม่เซ็นแน่นอนแหละ
โอเคก็ได้งั้นฉันเอาลูกไปเลี้ยงแม่ฉันก็มีความสุขอยู่แล้ว
ทำไมพ่อแม่พูดอะไรไม่คิดถึงฉันบ้างเลยอ่ะ ฉันเป็นลูกนะ พ่อ อะไรอ่ะ เฮ้ย เมียน้อยเหรอ กับลูกติดเนี่ยนะ พ่อ โอ้โห นี่มันแย่ยิ่งกว่าโสเภณีอีกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พ่อที่พ่อทำอะไรคือเราอยู่กันสองคนไม่ได้ใช่ปะ
เออไม่ได้
เออไม่ได้อ่ะ
ทำตัวอย่างเงี้ยนี่ลูกคุณเหรอ ไม่ต่ำอย่างเงี้ย
เฮ้ย พูดแต่ว่าระวังระวังปากหน่อยนะ
นี่มันเด็กนะเธอ
ทำไมมาว่าเราต่ำอย่างเงี้ยพ่อทำไมพ่อไม่เข้าข้างหนูอ่ะ
อย่าไปว่าเขาน่ะเขาโตกว่า เออ
เฮ้ยพ่อหนูลูกพ่อ พอเหอะพ่อ โอเค
ไปเถอะคุณไปเถอะ
เกลียดพ่อ กลับมาแล้วค่ะ อะไรเนี่ย มานั่งอย่างนี้อีกแล้วเหรอ นี่เธอทำอะไรของเธออะ ฉันนี่หมั่นไส้เธอจริงๆเลยนะ พ่อแม่ก็รักเธอ ไม่รักฉันเลยอะเธอมีดีอะไรนักหนาหันหน้ามาสิ น่ารำคาญลุกไปเลย ลุกไปเดี๋ยวนี้เลย ที่ของฉันลุกไป
ปอย เป็นอะไร
แอนเราไม่สบายใจมาหลายวันแล้วอะเรามีปัญหาที่บ้านแอน คือโอ้โห แบบพ่อแม่อย่างเงี้ยพูดเลยนะเว้ยแบบเออไม่รักเราไม่อยากได้เรา แล้วดูดิพ่อก็มีเมียน้อย แล้วลูกมันอ่ะอื้อหือน่าหมั่นไส้มากแก คือแบบทำตัวเป็นคนดีเสแสร้งอ่ะ
โอ๊ยใจเย็นๆเราอยากให้ปอย relax บ้างนะ
เอาจริงๆนะแกเราก็อยาก relax เลยเราอยากมากเลยแหละ
เราช่วยแกได้นะ นี่ นี่ปอย
ไม่มีปัญหาอะไร พี่หนูไม่ไหวแล้วอะพี่ที่บ้านพ่อแม่ทะเลาะกันเลิกกันอะพ่อแม่บอกว่าไม่รักหนูไม่เอาหนูเนี้ย แล้วพ่อมีเมียน้อยอะลูกเมียน้อยแม่งเสแสร้งมากอะพี่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น นี่พี่มีทางแก้ให้ ไปเม็ดแรกพี่ให้ฟรีแต่เม็ดต่อไปอ่ะเดี๋ยวลดราคาให้
เฮ้ยขอบใจมากอะพี่
เฮ้ย แม่งลักลอบขายยากันนี่หว่า
เฮ้ยในฐานะสารวัตรนักเรียนเราควรต้องปกป้องโรงเรียนให้ถึงที่สุด
เฮ้ย คนที่รู้กันน่ะ ใครจะเอาการบ้านเราบ้าง
เฮ้ย เราเราเรา
อันนี้แหละ
มาเสร็จแล้วขอบใจมาก
เฮ้ อืม ขายยาได้กำไรดีจริงๆนะแก เออแกไปเที่ยวมาเว้ยไม่มีอะไรหรอกวันนี้จะมาซื้อยาซันมีปะ
มีมีมี
เออไม่ได้กินนานเลยแกแม่งไม่ไหวอะต้องใช้จริงๆอะ ขอบใจมากนะเว้ย
หยุดนะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เฮ้ย
พวกเธอถูกจับในข้อหามียาในครอบครอง เอามือไขว้กันไว้แล้วหันหลัง
ออกมาออกมาทีละคนออกมาทีละคน ออกมาออกมาออกมา อย่างนี้อย่างนี้ หันหน้ามาหันหน้ามา
นี่พวกเธอ ฉันรู้นะว่าพวกเธอกำลังประสบปัญหาสำคัญในชีวิตน่ะ อืม
มอง
ใช่ ปัญหาหนักมาก
ก็มองไปทางไหนก็ไม่มีทางออกใช่ไหม แต่พวกเราอะอยากให้เธอกลับตัวกลับใจนะ มาเข้าชมรมพุทธศาสนากับเราไหม
มันคืออะไรล่ะ มันช่วยอะไรเราหรอ
เหมือนเธอจะมีที่พึ่งทางใจ แต่เธอก็จะไม่กลับไปหายาเสพติดอีก
มันเป็นสิ่งที่ดีกว่านี้ใช่ไหม มันจะทำให้เราเป็นคนดีและมีคนรักสังคมยอมรับใช่ไหม
ใช่ ดีกว่านี้แน่นอน
เราขอบใจพวกเธอมากนะ ถ้าเราออกจากคุกได้เราจะเข้าชมรมศาสนาจ้ะ สาธุนะ
ก็สำหรับข้อคิดที่ได้จากละครเรื่องนี้นะคะ คือเมื่อเราเกิดปัญหาใดๆขึ้นเนี่ย เราไม่ควรเลือกพึ่งพายาเสพติดค่ะ แต่เราควรเลือกที่จะปรึกษากับบุคคลที่เราไว้ใจได้ เช่น พ่อแม่ครูอาจารย์ แล้วเราก็ควรเลือกหากิจกรรมอย่างอื่นทำในเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ